อ่ะหนูเตรียมอะไรไว้ให้แม่คะ การ์ดวันแม่ใช่ไหม ไหนดูสิ ไหนดูสิคะ เปิดให้เพื่อนๆดู อืม หน้าแรกเขียนว่าอะไรดูสิ แม่ ใช่ไหมอ่ะเปิดหน้าต่อไป เขียนว่าอะไรเนี่ย
หนูรักแม่
อ่า เก่งมาก แล้วอันนี้ล่ะคะ วันแม่ใครเขียนให้คะ
พี่ตูน
อ่า แล้วอันนี้ใครวาดให้คะ
อันอันนี้แม่ตะกี้หนูอันนี้อันนี้
พี่ตูนใช่ไหม
ปะ หนูป๊าป๊า
อ่าเก่งมาก
อันนี้ก็หนูใช่ไหม
แล้วอันนี้ใครวาดคะ
ใช่
ครอบครัวของฉันนะเอาให้เพื่อนๆดู
นี่
หน้ามาหน้าแรกนี่หน้าแรก
อ่าน้องวาดให้น้อง present อ่ามีใครบ้างคะ
มีป๊าป๊ามีหนูมีพี่ตูน
หน้าแรก
มี มีน้องต้นต้น
มาเตอร์
มีพี่
หน้าที่สองพาเทอร์
มี มี
หน้าที่สาม
แม่ตะกี้
อ๋อ
นะ
ใช่ไหมคะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน